สนับสนุนโดย ซาบีนาบราเลส
น้องเรียมเปรียบคุณหมื่นนรงค์เหมือนอะไร
เหมือนภูเขา นิ่ง เงียบ สงบ สาธุ
Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
เล่นกัน
I'm trying to tear it up. Live like I'm drunk in it. Let's have fun มามันกันให้สุด
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วย ดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ สอง เท่าจากสูตรเดิม
พี่เบลล่าคนสวย
ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ต้องใช้เงินเป็นแสนเลย หาจากไหนดีหาจากไหนดี หาจากไหนดี หาจากไหนดี
หาได้ที่ Car for Cash ค่ะ
เพราะเรารับมอเตอร์ไซค์มากรุ่น ให้วงเงินเต็มร้อย ยันสู้ทุกปัญหา add ไลน์ Car for Cash
นิสสันโปรใหญ่ Say Yes พบดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนานสุด เก้าสิบหก เดือน ทุกคันลุ้นรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท เจอกันที่งาน Motor Expo และโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดนล็อก โดนล็อก ตกเป็นเป้าฟันผุอยู่หรือเปล่า ตอนแนะนำยาสีฟันซิสเทมมาฟลูออไรด์ขั้นสุดพันห้าช่วยป้องกันฟันผุแบบขั้นสุดเพราะฟันแท้เรามีแค่ชุดเดียว ดีจริง
ใช้เลย
Charging it up, I keep it positive, even if the sun don't shine.
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ไม่ต่อแล้วนะเราก็เหม็นอ่ะ แต่เบลไปต่อนะ เพราะเบลใช้ แป้งช่วยระงับกลิ่นกาย เต่าเหยียบโลก Whitening มีวิตามิน บี สาม เอ เอช เอ ช่วยบำรุงพิเศษ หอมนาน แป้งเต่าเหยียบโลกที่หนึ่งในใจเบลล่า
ไม่อ๋อเจ้าถึงห้ามพลาด งานพรหมลิขิตแฟนมีตติ้ง จะชาตินี้ชาติไหนหัวใจคือเธอ
ได้เล่นเกมแบบใกล้ชิดกับทีมนักแสดง
ได้ดูโชว์สุดพิเศษที่พวกเราตั้งใจเตรียมเพื่องานนี้เท่านั้น
รอดูเซอร์ไพรส์จากพ่อฤทธิ์กับพุตานได้เลยค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีณ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์หรือซื้อบัตรได้ที่หน้างาน
See you นะอเจ้า
แม่ปราง ใช้สมุดบันทึกของคุณแม่หนีมาอีกแล้วนะ น้องต้องมาปรึกษาเรื่องเทพื้นเรือน อ๋อเจ้าไม่ต้องตกใจ บอกวิธีการเทพื้นเรือนแบบรวดเร็วมา
นี่ไงคอนกรีต ซี แพ็ค Super Plus เทได้ทุกโครงสร้างไหลลื่นไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มงานเสร็จไวใช้แรงงานน้อย
น่าอัศจรรย์ยิ่งนะ
ดีกว่าสมัยเรานะขอรับ คอนกรีตเทง่ายต้อง ซี แพ็ค Super Plus
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ ครั้งแรกกับคู่ซักปรับจากไฮยีนผสานเซรั่ม premium rose water ใช้คู่กันสะอาดหอมนาน สิบห้า สัปดาห์
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ท้าพิสูจน์กันแดดยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านชิ้น ต้องนีเวียซันกันแดด ซี เอ็น อี ด้วยพลังวิตามินซีเข้มข้น ซึมไว พร้อม double lock วิตามิน ดูใสขั้นสุดต้อง ซี เอ็น อี และใหม่กันแดดคุมมันแบบซอง ช่วยล็อกเมคอัพ แปด ชั่วโมง
Next Gen Burger ประสบการณ์เบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดของ McDonald's อร่อยต้องลอง ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Honda City โปรแรงส่งท้ายปี ใครเห็นเป็นต้อง oops เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือ Honda ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
Oops ต่อไม่หยุด อุ่นใจเพิ่มกับ Honda Exclusive Care มูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
อุ๊บสุด ทั้งแรง ล้ำ ประหยัด ครบ
Honda City Oops ขนาดนี้ ใครก็อุบไม่อยู่
ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลโอเคเลย ดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบฟัน หอมเย็น Double Mint
โอเค
หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
ฮะ แตงโม
ใช่ แตงโม
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ให้มิตรภาพของเราเติมเต็มความหมายของเพลง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กัน
สนับสนุนโดย โอโมพลัสสูตรน้ำ เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก